ไม่งั้นเดี๋ยวเอเล่แน่นอนตาเนี้ย อ้าว ใครเอากำแพงมาไว้ตรงนี้วะเนี่ยฮัลโหล ปิดชีพพร้อมบอกเลยจังหวะเนี้ยนี่เจอค้อนไปดิ ตันอัดหน้าไปดิ ตันอัดหน้าไปอีกทีนึง มันยังไงมันยังไงมันยังไงโอเคเอาเลยพี่เอาเลยเลย ปอดนี่ครับเพื่อนๆเรารอจังหวะชนแบบนี้นะ double kill ไปดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile and flying with something wrong กันด้วยนะครับ ก็มาถึงกับยอดนักซิ่งของเราอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็คือจอห์นสันนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะอยากขับรถตัวนี้เป็นนะครับ ผมจะมาสอนเทคนิคการขับรถแล้วก็วิธีการ combo ของตัวนี้กันนะครับเพื่อนๆจริงๆ combo มันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าวิธีการขับรถเนี่ยมันจะยากหน่อยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆแบบที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ แต่ถ้าใครเล่นจนชินแล้วก็สามารถแบบขับได้ทะลุทุกซอยเลยนะครับเพื่อนๆสามารถแซดแบบ drift ได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับจอห์นสันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill ของตัวนี้กันครับว่าจอห์นสันเนี่ยมี skill ยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเรามารู้จัก passive ของจอห์นสันกันก่อนนะครับเพื่อนๆ passive ของจอห์นสันก็คือเมื่อเลือดของจอห์นสันต่ำกว่า 30% มันจะมีเกราะเด้งขึ้นมานะครับซึ่งเกราะเนี่ยจะเพิ่มตามพลังป้องกันกายภาพของเรานะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างตอนนี้ถ้าเลือดผมต่ำกว่า 30ปุ๊บเห็นไหมมันจะมีเกราะขึ้นมาแบบนี้ครับซึ่งเกราะอันเนี้ยมันจะเยอะตามพลังป้องกันกายภาพของเรานะครับเพื่อนๆไม่ใช่โจมตีนะเยอะตามเกราะพลังป้องกันกายภาพของเรานะครับสำหรับ passive ของจอห์นสันนะซึ่ง passive เกราะเนี่ยมันใช้ได้ทุก100วินาทีนะครับเพื่อนๆมันมี cooldown 100วินะถ้าแบบเนี่ยเราไปเติมเลือดใหม่แล้วเราเลือดเต็มแล้วเราไปโดนตีเลือดต่ำกว่า30มันก็ยังใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมี cooldown อยู่นะครับเพื่อนๆข้างล่างนี่ก็คือเนี่ยโล่พลังงานของเรานะครับซึ่งถ้าผ่านไป100วิเราก็สามารถใช้โล่ได้นะครับ ถ้าแบบเราออกเกราะแบบเกราะป้องกันกายภาพเยอะๆมันก็จะได้โล่เยอะนะครับเพื่อนๆบางคนเพื่อนๆอาจจะเห็นแบบเกราะแทบเต็มหลอดเลยก็คือเขาจะออกชุดเกราะใบมีดอันนี้นะครับมันได้90พลังป้องกันกายภาพนะครับถ้าออกสัก 4-5 ชิ้นอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเวลาเลือดต่ำกว่า30มันจะเด้งเกราะขึ้นมาเยอะมากนะครับเพื่อนๆสำหรับ passive ของจอห์นสันนะครับ ต่อมาเป็น skill 1ของจอห์นสันนะครับเพื่อนๆ ซึ่งจอห์นสันมี skill ไม่ยากครับ skill 1ก็แค่ปาประแจเข้าไปข้างหน้า แล้วก็ stun ศัตรูที่โดนนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ปาไปถ้าโดนปุ๊บมันก็ stun นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเราปาแบบผ่านหน้าไปมันก็สร้างความเสียหายเฉยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันไม่ stun นะถ้าเราปาผ่านนะแต่ว่ามันมี damage อยู่นะครับเพื่อนๆสำหรับ skill 1ของจอห์นสันนะครับ ต่อมาเป็น skill 2ของจอห์นสันนะครับ ก็คือมันจะยกโล่ขึ้นมาข้างหน้า แล้วก็ทำความเสียหายแล้วก็ slow อีกฝั่งได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยทำให้อีกฝั่งเคลื่อนที่ช้าลง 20%นะครับ ยกโล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งระหว่างที่เรายกโล่เนี่ยเราสามารถตีธรรมดาได้นะครับเพื่อนๆมันดีตรงนี้แหละครับเนี่ยเรายกโล่อยู่แต่ว่าเราตีได้นะครับเนี่ยเห็นไหม เรายกโล่ไปด้วยแล้วก็ตีธรรมดาไปด้วยได้นะครับสำหรับ skill 2ของจอห์นสันนะครับ ต่อมาเป็น ulti ของจอห์นสันนะครับเพื่อนๆ ulti ของจอห์นสันจะเป็นการแปลงร่างเป็นรถนะครับ แล้วก็สามารถรับเพื่อนขึ้นไปได้1คนนะครับเพื่อนๆเนี่ยแปลงร่างเป็นรถแบบนี้แล้วก็พาเพื่อนขึ้นไปได้1คนนะครับ แล้วมันก็จะพุ่งออกไปหรือว่าเราจะกดพุ่งออกไปทันทีได้นะครับเพื่อนๆสำหรับ ulti จอห์นสันนะครับพอเราพุ่งไปแบบนี้ skill 2ของเรามันจะกดได้นะครับเพื่อนๆ skill 2จะเป็นการ boost นะครับเนี่ย boost ให้เราขับรถเร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆหรือก็คือไนตรัสนั่นเองครับเนี่ย skill 2จะเป็นการ boost แบบนี้ครับ ซึ่งเราสามารถกด ulti เพื่อระเบิดอีกทีได้เลยนะเพื่อนๆ ถ้าเราขับชนอีกฝั่งปุ๊บ อีกฝั่งก็จะ stun นะครับ หรือว่าถ้าเราชนไม่โดนอะไรเงี้ย เราสามารถกด ulti เพื่อระเบิดได้นะเพื่อนๆ อันนี้ผมจะลองชนดูนะ ไหนมันว่าฮัลโหล ฮัลโหล หาคนชนก่อนครับ เดี๋ยวไปชนลายลาตรงนู้นแล้วกันนะครับ เนี่ยถ้าเราชนฮีโร่ศัตรูปุ๊บมันก็จะ stun แล้วก็จะมีน้ำมันออกมาแบบนี้ครับ ซึ่งศัตรูจะเคลื่อนที่ช้าบนน้ำมันของเรานะครับ ที่เราแบบเวลาเราชนโดนอะไรงี้นะเพื่อนๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราขับไปเงี้ยแล้วเรากด ulti อีกทีนึงมันจะระเบิดทันทีเลยนะครับเพื่อนๆ คือ เราถ้าเราชนกำแพงมันก็ระเบิดนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเราแบบกดอีกทีนึงมันก็ระเบิดเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้คือเราสตาร์ทรถอยู่แล้วรอเพื่อนขึ้นได้ครับ แต่ถ้าเรามาแบบนี้แล้วเรากด ulti ปุ๊บเห็นไหมมันก็จะระเบิดทันทีเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ skill ulti เนี่ยมีเอฟเฟกต์ติดตัวนะครับ ก็คือทุกครั้งที่อัพ ulti เนี่ยมันจะเพิ่มพลังป้องกันของเรา 30%นะครับ เอาไว้ combo กับ passive ของเรานะครับ ที่จะได้แบบรับเกราะตามพลังป้องกันของเรานะครับเพื่อนๆ ulti ของจอห์นสันก็มีประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ สามารถพาเพื่อนไปได้1คน แล้วก็กด skill 2เพื่อกดไนตรัสนะครับ เพื่อเร่ง speed นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ต่อมาผมจะสอนวิธีการขับจอห์นสันง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะเราดู map ให้ดีๆครับ เราต้องชินกับ map ก่อนนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเล่นแรกๆ อาจจะไปขับในโหมดกำหนดเองโหมด AI อะไรนี้ก่อนนะครับ ถ้าอยากขับเก่งนะครับเพื่อนๆ กดสตาร์ทไปปุ๊บ แล้วก็กดออกตัวทันทีเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย พอเราแบบเราพุ่งไปแบบนี้ใช่ไหมผมแนะนำเราอย่ากดฝั่งซ้ายค้างนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราอย่ากดค้างนะครับเราปล่อยแบบนี้นะครับเพื่อนๆเราค่อยเลี้ยวตอนที่เราจะเลี้ยวเนี่ยเราค่อยกดนะครับเพื่อนๆอย่าไปกดค้างแบบนี้นะถ้ากดค้างแบบนี้มันจะส่ายครับรถมันจะส่ายนะเพราะฉะนั้นแบบเรากดเนี่ยเราเลี้ยวเสร็จเราก็ปล่อยแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเลี้ยวเสร็จก็ปล่อยแบบนี้นะครับซึ่งการขับเนี่ย เราถ้าแบบเพื่อนๆขับจนชำนาญก็สามารถไปได้ทุกซอยทุกซอกทุกซอยนะเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่ได้ขับยากอะไรขนาดนั้นเพราะว่า patch เนี้ยจอห์นสันมันค่อนข้างช้านะเพื่อนๆเนี่ย มันขับช้ามากขนาดติดไนตรัสอยู่มันยังช้าเลยนะครับสำหรับจอห์นสันนะครับแล้วก็ ulti ของจอห์นสันอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆเมื่อเราสตาร์ทรถพุ่งออกไปแล้วอีกฝั่งจะเห็นเราใน map เล็กนะครับหรือว่าใน minimap ฝั่งซ้ายบนนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งจะเห็นเราเป็นสัญลักษณ์นะครับว่าแบบเราสตาร์ทรถมาจากตรงไหนเนี่ยอีกฝั่งจะเห็นเราเป็นเวลา3วินะครับเพื่อนๆถ้าผ่าน3วิไปปุ๊บอีกฝั่งก็ไม่รู้แล้วนะครับว่าเราขับรถไปอยู่ตรงไหนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแบบเวลาเราสตาร์ทรถปุ๊บเราก็พยายามแบบไปที่อื่นเพื่อหลอกล่ออีกฝั่งอย่าให้อีกฝั่งรู้นะครับว่าแบบเรามาจากตรงไหนอะไรงี้นะครับเพื่อนๆซึ่งการขับจอเนี่ยมันไปได้หลายมุมหลายซอกแซกมากเลยนะครับเพื่อนๆเราขับธรรมดาเราไม่ต้อง speed ก็ได้ครับเราไว้ speed แค่ตอนแบบจะชนอีกฝั่งอะไรงี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยไว้ speed แค่ตอนจะชนอีกฝั่งหรือว่าเรากดออกตัวมาเราก็ speed อะไรงี้นะครับ เนี่ยเราสามารถเข้า blue buff อะไรงี้ของอีกฝั่งได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกเทคนิคนึงก็คือถ้าเราไม่รู้ว่าอีกฝั่งหายไปไหนสมมติอีกฝั่งรู้ว่าเราเล่นจอนใช่ไหมแล้วอีกฝั่งแอบหมดนะ เราวนตรงกลางรอครับเพื่อนๆเนี่ย วนตรงกลางรอเพื่อรออีกฝั่งโผล่ใน map นะครับว่าอีกฝั่งโผล่ใน map ตรงไหนนะครับเพื่อนๆจะวนตรงกลางหรือวนตรงเต่าตรงหลอดได้หมดเลยครับเนี่ย แต่ถ้าวนตรงเต่าตรงหลอดมันจะดีกว่านะครับเพื่อนๆเพราะว่าอีกฝั่งจะไม่เห็นเราใน map นะครับเนี่ย ถ้าเราวนตรงเนี้ยอีกฝั่งจะไม่เห็นเราใน map นะครับแล้วพอเราเห็นอีกฝั่งปุ๊บเราก็พุ่งไปแบบนี้นะเพื่อนๆเราถ้าเราแบบขับไม่ได้ขับในแบบตามเส้นทางตรงอะไรเงี้ยเราจะได้เปรียบมากนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นหัดขับแบบในป่าไว้นะครับเนี่ยถ้าเราขับแบบนี้อีกฝั่งก็จะเห็นใช่ไหมแต่ถ้าเราขับในป่าเนี้ยอีกฝั่งจะไม่เห็นนะครับเพื่อนๆอีกฝั่งมันจะเห็นยากจะเดาทางเรายากนะครับเนี่ยถ้าเราแบบขับในป่าอะไรงี้นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแบบถ้าอยากเล่นเก่งๆเพื่อนๆหัดขับในป่าไว้นะครับ เนี่ยอย่างฝั่งเนี้ยเราก็ขับในป่ามาฝั่งนี้ได้ครับเพื่อนๆเนี่ยเราขับเช็คพุ่มอะไรเงี้ยขับแวะเข้าพุ่มนิดนึงสักนิดนึงอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเช็คพุ่มแบบนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับการเล่นจอห์นสันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู item อุปกรณ์ของจอห์นสันกันครับว่าออก item ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซต item อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับซึ่งถ้าใน rank เนี้ยผมก็จะใช้จอห์นสันเป็นเซตนี้นะครับ roam ผมก็จะออกเป็นบางทีก็ออก roam อันนี้เพื่อเพิ่ม damage หรือว่าบางทีเราก็ออก roam หายตัวได้นะครับเพื่อนๆเราก็จัดเป็นประมาณนี้ก็ได้ครับแต่รองเท้าเป็นรองเท้ากันกายภาพนะเพราะว่ามันบวกพลังป้องกันกายภาพเอาไว้เสริม passive ของจอห์นสันนะครับเพื่อนๆชิ้นแรกผมก็จะออกเป็น Oracle อันนี้เลยนะเพื่อลด cooldown แล้วก็สามารถเพิ่มเกราะให้เราได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็กันเวทอีกระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะออกโล่ผู้พิทักษ์หรือว่า Oracle อันนี้ก่อน 2 อันนี้ออกอันไหนก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆหรือว่าจะออกเกราะใบมีดก่อนถ้าแบบเราโดนหนักๆในช่วงต้นเกมนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นตัดฮิวนะครับโล่ผู้พิทักษ์นะชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3 ก็จะเป็นชุดเกราะใบมีดหรือว่าเกราะสะท้อนกายภาพนั่นเองนะครับเอาไว้แบบถ้าตัวยิงอีกฝั่งตีเราเข้ามาเงี้ยเราก็สะท้อนอีกฝั่งแรงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันได้พลังป้องกันกายภาพค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆมันทำให้ passive ของจอห์นสันเวลาเกราะเด้งเกราะเด้งเยอะมากนะครับสำหรับเกราะชิ้นนี้นะครับแล้วก็อันต่อมาเป็นเกราะโบราณครับเอาไว้ลด damage เวลาแบบเราโดนยิงฟรีนานๆเพราะว่าเราไม่มี skill พุ่งใช่ไหมถ้าเราแบบยืนถึกๆเฉยๆอ่ะมันสามารถทำให้เราถึกกว่าเดิมได้นะครับแล้วก็จะออกเป็นอมตะหรือว่าตายเกิดนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่นสายแทงนะครับเพื่อนๆผมจะมาเล่นจอห์นสันสายเวทนั่นเองนะครับเนี่ยผมจะออก item ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ roam ผมจะออกเป็น roam ตีกระหน่ำอันนี้นะครับก็คือเวลาเราทำความเสียหายแล้วมันจะมี damage เผานะครับเพื่อนๆชิ้นแรกจะออกเป็นชิ้นส่วนกาลเวลาครับถ้าเราขับรถแบบขับรถจน ulti เรา reset อีกครั้งหนึ่งเราก็แบบขับได้เรื่อยๆนะครับหรือว่าเราขับไปชนแล้วฆ่าได้หรือว่าช่วยเหลือได้เงี้ยเราก็จะได้เรื่อยๆนะครับสำหรับ ulti ของจอห์นสันนะถ้าเราแบบขับนานจนแบบ ulti มันรีอีกครั้งหนึ่งได้อะครับ ulti มันจะนับ cooldown ตั้งแต่ตอนที่เราสตาร์ทรถออกไปนะครับเพื่อนๆมันไม่ใช่ว่าชนเสร็จปุ๊บแล้วมันค่อยนับ cooldown นะครับ มันนับตั้งแต่เราสตาร์ทรถออกไปถ้าแบบเราขับนานมากๆเราก็สามารถใช้ ulti อีกทีนึงได้ทันทีเลยนะครับเพื่อนๆก็เป็นชิ้นส่วนกาลเวลานะครับต่อมาก็เป็นกระบองสายฟ้านะครับเพื่อนๆเอาไว้ชนแรงๆแล้วก็มีลด cooldown ด้วยนะครับเพื่อนๆต่อมาเป็นคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ครับ boost damage นะครับเพื่อนๆเอาแบบเน้น damage แค่ ulti อย่างเดียวครับเวลาเราชนตัวบางๆเนี่ยร่วงเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ออกเป็นสร้อยคอแห่งโทษนะครับออกมา support เพื่อนหน่อยนะแบบ เราจะออกเป็นไอ้นี่ก็ได้นะครับเพื่อนๆออกเป็นตัด heal ของแท้งก็ได้นะครับโล่ผู้พิทักษ์นะครับแต่ว่าผมจะออกเป็นเวทล้วนเลยนะเพื่อเน้น damage ของเรานะครับเพื่อนๆแต่ก็มีความเป็นแท้งนิดนึงเพราะว่ามีตัดเลือดให้เพื่อนนะครับแล้วชิ้นสุดท้ายก็จะออกเป็นเจาะเกราะนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะออกเป็นปีกโลหิตอันนี้เลยก็ได้นะครับเพื่อนๆถ้าเกมนำมากๆนะแต่ว่ามันแพงไปนะผมแนะนำให้ออกเจาะเกราะอันนี้นะครับโอเคส่วน emblem ที่ผมใช้นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นแท้งก็ใช้ emblem tank ปกตินะครับผมก็จะใช้อันนี้ครับ HP บวกเลือดอันนี้นะแล้วก็บวกลด cooldown เพราะว่าจอห์นสันต้องขับรถบ่อยนะครับเพื่อนแล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้ครับเพื่อนๆ1วินาทีหลังจากโจมตีพื้นฐานครั้งต่อไปจะสร้างความเสียหายเวทรอบๆของตัวเรานะครับเพื่อน ส่วนถ้าผมเอามาเป็นเล่นเป็นเวทใช่ไหมผมจะออกเป็น นี่เลยครับเพื่อนๆเซตเผาไหม้นะครับเพื่อนๆหรือว่าจะออกเป็นเซตซื้อของในราคาถูกก็ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ใช้ได้หมดเลยครับอันที่3ก็ดีนะครับเพื่อนๆเวลาชนก็ทำความเสียหาย skill นะครับถ้าเราเล่นเป็นเวทก็ แต่ส่วนตัวผม part นี้ผมจะใช้เป็น emblem อันแรก อันนี้นะเพื่อนๆก็คือจะอัพลด cooldown อันนี้เวทสูบชีวิตผมจะเปลี่ยนเป็นเจาะเกราะนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนเป็นเจาะเกราะแทนแล้วก็อันสุดท้ายซื้อของในราคาที่ถูกนะครับทำให้เราได้ item เร็วๆนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับว่าจอห์นสันสายเวทเนี่ยจะเล่นได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆจะแรงหรือเปล่าโอเคไปดูกันครับ
Welcome
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ combo กับกวินก็ได้ครับเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้อง combo กับโอเดตอย่างเดียวนะ อย่างคาดิต้าหรืออะไรเงี้ยก็ combo แรงนะครับเพื่อนๆจริงๆผมว่าไปกับคาดิต้าค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะ เพราะว่าคาดิต้าเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้นะครับเพื่อนๆข้างล่างเขาเล่น Saber Legend ยังเถื่อน โอเค เราปิดชีพมานะครับเพื่อนๆ บอกเลยว่าแบบจบจ้าบแน่นอนนะครับ ไม่ได้มาเล่นๆเด้อครับ นี่ไง เปิดไปดี ได้ไปแล้ว เอาตังค์หน่อยละกัน นี่ไง28 บาทกับ1 เม็ด น่าจะคุ้มอยู่นะครับเพื่อนๆ โอเค เรากลับไปเลยครับ เราเป็นโลมนะ เราไม่ต้องอยู่เอาคลิปก็ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตังค์นะครับ เราเวล4ก่อน เดี๋ยวเจอกันพวก เอ้ยเดินไปแล้วนายนุว่ายังไง วันธิดายังไงสตันไป1 ทีพอนะครับเพื่อนๆ เพื่อเป็นการแบบ นะ อะไรคือเพื่อเป็นการแบบนะ ไม่เข้าใจโอ้โหพูดเองขำเองอยู่คนเดียวบ้าไปแล้วฮัลโหล เฮ้ยไปรับแมวมาดิเพื่อนน่าแมวตัวนั้นอะ อยากได้แมวเปล่าเดี๋ยวเราเอาแมวมาให้เอา โอ้ใจเย็นดิเพื่อนโอ้โหคนจะรับแมวอยู่ เอ้ยโอเดตเอาไปเลย นายไม่อยากได้แมวเหรอเพื่อน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเอาเองก็ได้แมวอะ นี่ไง ปลาแบบจินตนาการไม่มีใครอยู่ครับแต่ว่าปลาไปงั้นแหละ โอเคเรามาแล้วปิดชีพพร้อมบอกเลยจังหวะเนี้ยนี่ไงเจอค้อนไปดิ ตันอัดหน้าไปดิ ตันอัดหน้าไปอีกทีนึง มันยังไงมันยังไงมันยังไง มันเป็นเพราะควันใช่ไหม ยังไงจังหวะนี้ ยกสวยเก็บไปหนึ่ง นาน่ายังไงโอ้ยเราไม่มีอันตินะครับถ้าเรามีอันติเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บงานนะครับเพื่อนๆไม่ใช่แทงสายเปิดแต่เราแทงสายลาด อะไรอะไรอะอะไรอะ อะไรล่ะเพื่อนอะไรอะแตกไปดิอ้าวนาน่านี่ยังไงล่ะเฮ้ยโอเคตามรถรอเลยครับ เพื่อนชนเอ้ยเพื่อนยิงไม่ใช่เพื่อนชนดิเราไหวชนเพื่อนต้องยิงแหมเพื่อนชนเฉย ขับรถรอไปก่อนครับ เลือดเราเหลือน้อยนะครับ จอห์นสัน patch เนี่ยคือป้อมมันยิงไวมากนะครับเพื่อนๆ patch เนี้ยมันก็เลยแบบถ้าเราขี่ผ่านป้อมก็เลยใจนี่อ่ะ จะเล่นไหนก็เอาสักเลนเถอะ <laughs> เพื่อนเริ่มหัวร้อนแล้วนะโอเดตเขาเดินมั่วนะครับเพื่อนๆ กำลังไปกำลังไปทันปะเนี่ยน่าจะพีชีพนะครับจังหวะเนี้ย แต่ไม่เป็นไร แตก เจ็บเจ็บเจ็บ เติมไหมเติมไหม หมายถึงเติมเลือดอะ ไม่เป็นไรเราเติมคนเดียวก็ได้ครับเพื่อนๆเราจอนเพียวๆนะไม่ต้องมีใคร combo ด้วยก็ได้ ไปแม่งคนเดียวนี่แหละไป เราเหลือในตัดไว้หน่อยนะครับเพื่อนเอาไว้พุ่งชนแบบจังหวะเราจะชนแบบจังๆนะอีกฝั่งเขาจะได้หลบไม่ได้นะครับเฮ้ยว่าจะขี่เอาแมวมาให้โอเดตซะหน่อย รอครับรออีกฝั่งโผล่ใน map ก่อนนี่ไงโผล่มาแล้วเซเบอร์ โอ้โห เขามา2ตัวนึกว่ามาตัวเดียว รอแบบเยือกเย็น โอเคเอาเลยพี่เอาเลยเลย ปอดนี่ครับเพื่อนๆเรารอจังหวะชนแบบนี้นะ double kill ไปดีครับ รถพี่มันแรงนะเอ๊ะกลับทำไมเลือดเต็มหลอดไปต่อเลยครับ ขี่รอไปก่อนนะครับเพื่อนๆแรกๆเราไม่จำเป็นต้องไปชนเขาในป้อมนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ เอาไหมนะ ถ้าไม่เอาก็ถอยครับ โอ้เพื่อนเล่นแล้ว นี่ไง นี่ไงเก็บไปดี อ้าวโดนยกตันให้ทีนึงถอยดีกว่าเรา โอเค R R Q G I G I G I เป็นไงเสียง sound effect ผมเหมือนไหมเพื่อนๆเพื่อนๆซื้อติ๊กเกอร์เชียร์ทีมแบบใหม่มายังครับเพื่อนๆ แบบเสียงน่ารักมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าสอดส่องตามป่าหน่อยนะครับเผื่ออีกฝั่งเขาอยู่ในป่าแถวนี้นะ โอ้ไม่อยู่เลยฮัลโหลอยู่ไหนหมด อยู่บูหรือเปล่า ไม่อยากชนฟังโก้นะครับเพื่อนๆมันกัดเราได้นะเนี่ย ฝั่งเขาอยู่เยอะเราก็ไม่จำเป็นต้องชนตลอดนะครับไม่งั้นก็ชนตายฟรี นี่ไง แต่พูดไม่ได้มองทางเปลี่ยนคนขับเอ้ยเปลี่ยนคนนั่งดิคนขับคนเดิมนะครับ อ้าว จัดการเลยจัดการเลย สวยนั่นแหละแล้วเราค่อยเข้าจังหวะสองครับเพื่อนๆนี่ไงนี่ไงบอกแล้วแทงดีสปอร์ตบอกเลย นี่ไงปิดชีพอีกตัวหนึ่ง <laughs> ทำไมผมดูสะใจวะเนี่ย ได้ไหมถ้าเราขี่ผาป้อมตรงนี้ไปน่าจะไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ไปดีกว่า อ้าวจีนอนแลดี้โอ้โหมีเรือก็ขี่เรือไปเองดิอยากขี่รถเราทำไมอ่ะโอ้โห มีเรือก็ขี่เรือดีครับอาจจะแข่งเหรอได้ได้ ได้4 วิ เอาเปล่า มาดิ ไม่ได้แข่งนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทันปะเนี่ย ชนนาน่าไม่อยากชนนาน่าโอ้แต่ไม่เป็นไรนาน่าเป็นแมวไปแล้วครับ อยากชนตัว damage ตัวหลังมากกว่านะเพื่อนๆเราต้องเล็งตัวชนด้วยครับไม่งั้นเราจะชนแบบชนฟรีนะถ้าแบบเราเล็งตัว damage เนี้ยเราชนไปอย่างน้อยตัว damage เขาก็เจ็บนะครับแต่ถ้าเราชนตัวที่แบบไม่ใช่ damage หลักของเขาเนี่ยตัว damage มันก็จะมาเติมนะครับทำให้แบบเราต้องยืนรับชะตากรรมนะครับเพื่อนๆแน่ฟังโก้ ฮันนออยู่กันเยอะ อยู่กันเยอะแยะ เมื่อกี้เห็นใครเอา buff อยู่ตรงนี้ ฮานาบีเฮ้ยโอ้โหเล่นเราเลยเหรอ่ะเพื่อน แตกไปดิ <laughs> โอเค ไปคนเดียวเลยครับ เราบินเดี่ยวนะ รถหัวสว่านของเรารุนแรงอยู่แล้วครับ ฟอน เฮียเฮียเฮียชนเฮียอะไรเนี่ย โอ้เฮ้ย อันนอนายคิดว่านายอ้วนกว่าเราใช่ไหมล่ะ เราหุ่นล่ำเว้ยแต่เราไม่มีพุงนะเว้ยฮัลโหล โอเคเดี๋ยวต่อมาผมออกเป็นแช่แข็งเลยครับเอาไว้พาโอเดตไปชนปุ๊บแล้วเราก็แช่แข็งเอาตัวรอดคนเดียวสบายนะเพื่อนๆ
Okay.
ไม่น่าจะเรียกว่าคลิปสอนแล้วน่าจะคลิปเกรียนมากกว่านะครับคลิปเนี้ย <laughs> อดีเจอกินีเวียโน2ประเทศนะครับ โอเค หาก่อน มีใครเล่นแบบเลนนอกบ้างไหมโอ้โหมีแต่ฟังโก้ ไม่อยากได้ฟังโก้อ่ะอยากได้ตัวอื่นนะตัวอื่นนะตัวอื่นอยู่ไหนอ่ะ ไม่มีใครอยู่นอกเลย รถมันช้ามากนะครับเพื่อนๆวิ เดี๋ยวแก้แค้นให้น้อง ไม่แตก อะไรอะไรทำมาเป็นกระดึง เอา แตกไปด้วยกันเลยทีนี้ <laughs> เป็นไงจะแก้แค้น
安全のためにミサイルを取り付けなければならないんだ。
ไม่มีใครอยากไปกับเราเลยอ่ะไปคนเดียวก็ได้ว่า ชนเคลียร์ creep เป็นนิดนึงครับ damage นิดนึงก็เอานะ ฮัลโหลทำหยังกันอยู่ เราวนรอไปก่อนนะครับรออีกฝั่งเขาเล่นข้างนอกหน่อยนะ หรือว่ารอเราได้คาถาแช่แข็งก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เราจะแช่แข็งเพื่อหลบตีนนะครับให้เพื่อนรับตีนไว้นะเราก็แข็งแบบสบายใจนะครับ เนี่ยถ้าแบบเราลงแรงเราสามารถวิ่งบน buff ตรงนี้ได้นะเพื่อนๆ แต่ผมอยากมีเพื่อนไปด้วยสักคนอะเอาไปรับตีนอะเอาโอเดตไปรับตีนดีไหมโอเดตมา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 โอเดต โอเดต โอ้ยดีนะยังขึ้นเป็นหูข้างล่างเขาเล่นกันแล้วอะ โอ้บวกกันเร็วจังรอด้วยซีฮัลโหลกำลังมามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วจ้าจังๆตัวหลังเลยสวยสวย สวยเด็ดสวยเด็ดสวยเด็ด โอ้ยเหี้ย <laughs> เอาเด็ดยังไงได้ตัวเดียว หมดดงเอ้ยเด้งสวย โอเคเริ่มชิบหายแล้วต้องรวมพลังกับเพื่อนแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวเอเล่แน่นอนตาเนี้ย อ้าว ใครเอากำแพงมาไว้ตรงนี้วะเนี่ยฮัลโหล เมื่อก่อนไม่มีนะครับเพื่อนๆเมื่อก่อนไม่มีกำแพงตรงนี้นะจริงๆผมเพิ่งเห็นเนี่ยสงสัยอัพแพทใหม่เมื่อวานแน่เลยแม่งอยู่ดีๆกำแพงมาโผล่มาเฉยเลย เอ้ย ulti พร้อม ulti พร้อมมาหวังว่าคงไม่มีกำแพงโผล่มาอีกนะครับ ปกติมันไม่มีไงเพื่อนๆใช่ไหมเพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมว่ามันไม่มี โอเคเราต้องเอาไอรีเทลนะเพื่อนๆ เข้าเลนหลังหน่อยนะ ตัว damage เขาเยอะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเรารอสตาร์ทอีกทีนึงครับ โอเคได้ละ เอามันน้องเอามันเอามัน เอามันชนให้ เพื่อนได้เร็ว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  เออเอาไม่ได้เหรอ อดเลย <laughs> นายจี อ้าวอีกฝั่งยอมแพ้เลยนะครับสำหรับตานี้ฟอง Victory โอเคครับเพื่อนๆคลิปจอห์นสันก็มีประมาณนี้นะครับซึ่งเราเอามาเล่นเกรียนๆเฉยๆนะครับเพื่อนๆ ก็สอนวิธีขับวิธีอะไรไปแล้วแหละครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าผมก็เอามาเล่นสนุกๆให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้แบบเป็นคอนเทนต์ด้วยแล้วก็เป็นการสอนด้วยอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับเจอกัน
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules?